ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นี่เอา
50 ขวดจะได้ลายเซ็นนะ
นี่ใครซื้อ100ขวด take a photo
อืม
ชี้
แล้วก็มีโปร100 ขวดด้วยนะเพื่อนๆ
ว่า
ราคา 18,000 บาท ตอนนี้ TikTok
ไม่มีใครฟังผู้จัดการกูเลย
อุ้ยน่ารัก
อันนี้ TikTok ลดให้ 1,000บาทเหลือ 17,000นะ
ไหนดูหน่อยดิขอด้วย
เดี๋ยวปริ้นให้เดี๋ยวเขาปริ้นออกมาให้
คะ จะได้รูปโพลารอยด์ด้วยนะ
ได้รูปโพลารอยด์ประมาณ100คนเหรอหรือ10คนพี่
10คนเท่านั้นที่จะได้รูปโพลารอยด์
10 คนใครซื้อ100ขวดได้รูปโพลารอยด์นะคะ
ใครอยากได้รูปที่จะตับถ่ายซื้อเลย
อุ้ยเขาบอกสีชมพูหมด
ใช่ผมจะ
อ้าว
อุ้ย
บอกให้
เติมค่ะเติม
ของหมดแล้วของหมด
แต่รู้ป่ะหลังจากที่ผมเจอเขาเนี่ยผมเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะ
ใครเจอใคร
เนี่ย
แต่ก็ดูเรียบร้อยอยู่นะ
ผมเรียบร้อยขึ้นเยอะเลย
ดูแบบเป็นคนหน้าซักผ้าอยู่
โชว์ด้วยนะโชว์รูปด้วยนะ
นี่เดี๋ยวเจ๊ตับโชว์ให้
เอาใครอยากได้รูปใครอยากได้รูป
นี่รูปมาอยู่ในมือแล้ว รูปยังไม่มา
กดเลยกดเลยตะกร้า100 ขวดค่ะลดเหลือ
น่ารัก
แจกโปรหน่อยพี่แน็กพี่แน็กแจกโปรแจกโปร
17,000
ขวดละ299 บาท รอแป๊บนึงนะอุ้ยน่ารักอ่ะ
หรือถ้าใครอยากลองก็ซื้อ1 ขวด 2ขวดได้นะคะ
เร็วๆ แม่ยกพ่อยก
จับนี่
หอมก่อนลูกก่อนที่เราจะปลดออกจากมรดกนะลูกนะ
ก่อนที่ TikTok จะแบน
ก่อนที่ TikTok จะแบนนะลูก
ก่อนที่ก็อดแบนนะครับผม
บอกเขาไปเลยว่าซื้อยกเซตนี้เอาไปในราคา999 บาทค่ะ
ว้าว
ได้ส่วนลดไหม
999 บาทผม
ยกเลยยกเลย
วันนี้ผมขออนุญาตพูดจริงจังหน่อยบ้างว่า
TikTok มีส่วนลดให้ด้วยนะ
นี่วันนี้มีส่วนลดด้วยเหยียบติง
Sorry ส่วนลด 99 บาทค่ะ
ส่วนลด 99 บาทเหลือเท่าไหร่ครับตับ
900 ค่ะ
เหลือ 900 บาทจ้ามีใครอยากได้รูปนี้ไหม
ผมจะบอกให้ว่า ไหนไหนดูหน่อยดิ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่ ไปกากบาทหัวเจ๊ออกเอานะ ไปกากบาทหัวเจ๊ออกเอา
เอากรรไกรตัดแล้วต่อเอาก็ได้
ใครจะเอารูปนี้บ้าง100 ขวดนะคะ
ค่ะ 10,800 บ
100 ขวด
เก็บไว้เองดีกว่า
าท ลด 1,000 เลยนะ
ลด 1,000 10,800 บาท
เอาเซ็นไปด้วยเซ็นไปด้วย
อ่ะเซ็นให้หน่อยค่ะ
อุ้ยได้ลายเซ็นด้วยเหรอ
เซ็นให้หน่อยเซ็นไปเลย
อุ้ยรูปนี้มีลายเซ็นพี่กามินเซ็นให้หน่อย
มีอะไรเซ็นติดต่อตลกเลย
ผมจะบอกให้ว่าน้ำหอมเนี้ยหอมจริงแล้วผมก็ได้มีโอกาสลองแต่เดือน2 เดือนที่แล้วแล้วนะฮะเป็นน้ำหอมที่สามารถฉีดบนผิวพรรณได้เลย
ตั้งแต่ตัวเทส ตั้งแต่ยังไม่ออกขาย
ผมได้ลองแต่ตัว test เลยเพราะว่าวันนั้นผมเลิกงานที่ไลฟ์กับเจ๊ตับเสร็จปุ๊บเจ้าของเขาก็บังคับให้ผมลอง <laughs> ซึ่งผมก็ลองพอลองปุ๊บเราชอบไงเพราะว่าแบบเฮ้ยมันหอมจริงหอมมากแล้วคือสามารถฉีดบนแบบผิวพรรณเพื่อนๆได้เลย
สีชมพูเติมของแล้วนะคะกดในตะกร้าได้เลยอัปเดตเติมของแล้วค่ะ
ว้าวลายเซ็นสวยมากเลยนะครับผมเหมือนหน้าตาเลยนะฮะต่อ
กูเซ็นตั้งนานไม่เคย
เพื่อนๆ
ตอนนี้เซ็ต18,000จะฮอต100แล้วนะจ๊ะ
ชมเลย
ใช
เซ็ต 18,000จะหมดแล้วนะคะกดเลยค่ะได้รูปโพลารอยด์นะมานี่พี่หนูถ่ายอีกรูปหนึ่งจะได้มีหลาย feeling
่ ถ่ายเลยถ่ายเลย 10 รูป
ตับไม่ต้องเซ็นนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ยเซ็นหน่อยเอาอะไรแตะๆไปหน่อย
นี่พี่
เอาแตะๆนิดนึง
มา เอารูปแบบว่าหัวใจหัวใจ
นิดนึงนิดนึงเกรงใจ
ชมพูหมดแล้วค่ะ
โอเค
นี่เหรอคะโอเค
เพื่อนๆ ตอนนี้ TikTok ให้ตะกร้า 3,200 ลดเหลือ
คนที่ซื้อไปจะได้รูปนี้นะคะนี่แหละพี่
2,950
ลด 250 บาทเลยนะ ยังเหลือนะคะ 3,200 นะ
ใช่ ได้แค่ 30 คนนะเพื่อน
ตอนนี้เหลือ 20 คนนะคะ
ทีอุ้ยรูปนี้น่ารัก three two one ป้าอุ้ย
โอ้ยใครอยากได้ใครอยากได้ใครอยากได้
อุ้ยใครจะได้รูปนี้ กดมาเลยนะคะ100 100 ขวดนะคะ100ขวด
ได้รูปโพลารอยด์ด้วยนะ
เปิดไปก็คือเจอเลยได้บางคนนะคะ
หมดอีกแล้วเหรอคะ
ชมพูหมดอีกแล้ว
พี่แนโอพี่แน
เพื่อน
พี่กามินชอบสีชมพูไง
ใช่
ๆ มันรูปไม่ซ้ำกันด้วยนะ เพราะว่า
รูปไม่ซ้ำกันนะคะ แล้วแต่ว่าใครได้
อ่ะอุ้ย
ถ้าใครได้หน้าเจ๊ตับไปกระบาดออก
อันนี้น่ารักมากเดี๋ยวรอให้ดู
โอเค เดี๋ยวรอรูปอยู่นะ เดี๋ยวรอรูปอยู่นะคะ
ค่ะ
จะได้แค่ 10 ชุด 10 เซตเท่านั้นนะคะ ที่จะได้รูปไปนะ
หนูช่วยอ่าน หนูช่วยอ่านมา
เจ๊ตับถามมันนี้หน่อยค่ะ
เวลาที่พี่แน็กไปจีบพี่กามิน พี่แน็กคิดว่ากลิ่นไหนเหมาะที่จะไปจีบสาว
ผมเนี่ย
หยิบมาเลย
พอดีผมรู้ใจอยู่แล้วครับผม
Good smell. Good smell.
ย่าเกิดเลย
Oh.
ไม้อายเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่ มีอยู่นี่ด้วยอยู่ด้วย
เออ
อยู่ด้วยเหมือนกัน มาด้วยมาไล่ด้วยเหมือนกัน เอาเร็วๆ สีไหนไปจีบสาว
แม่ผมดูพูดอยู่มีความสุขสีชมพูเลย ผมเนี่ยเป็นคนชอบสีชมพูกับขอนะครับขอบคุณครับสีชมพูกับสีสีม่วงอยู่แล้ว
ดีมาก ฝึกไหว้ไว้ลูก ฝึกไหว้ไว้
ไหว้ทุกวันนะผมอ่ะ
ฝึกไหว้ไว้ลูก
แต่จริงเนี่ยผมเนี่ยยิบมันนึกออกป่ะ
ไหนลูกโชว์ดิหันหลัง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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บป้าผมนี่โคตรใจกล้าเลยนะ
No no ไม่ดีนะลูก ไม่ดีนะลูกแบบนี้อย่าทำเราต้องทำยังไงลูก
ดีครับ
ดีมาก โอเค good good
Yeah, good.
โอเคลูกลูกอย่านะ
ห้ามเถียงห้ามเถียงห้ามว่า
ใช่
ห้ามบ่น
แม่ลูกอย่าโดนแม่ แล้วถ้าตอนเป็นแฟนกันแล้วสมมติถ้าอยู่ดีๆเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย ใช้กลิ่นไหนจ๊ะ
พอเป็นแฟนแล้วเนี่ย สีม่วงครับผม
ดูไม่ตื่นเต้นเลยเนาะพอพูดว่าพอเป็นแฟนแล้วอะดูชิลๆอยู่
ดูดิผมนี่ผมอยู่ต่อหน้าเนี่ยผมไม่กลัว แต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ในไลฟ์นี่คือ
แล้วก็ถ้าใครซื้อ 3,200อ่ะ เดี๋ยวพี่ปูให้ น้องแน็กกับบางคนนะบางคน
จะได้ลาย
เป่ายิงฉุบ
มีลายเซ็นด้วยเปิด
ดมแขนเนี่ย
เจอปั๊บ
ฉีดแล้วดมแขนให้มันฟินๆหน่อย
นี่ผมจะยอม
ถ้าพี่แน็กชนะ ดมแขนพี่กามินตรงนี้ อ่อนๆ โอเค
โอเค
แต่ถ้าพี่แน็กแพ้ดมจักรแลจะตับ
เออไม่มีทาง
โอเคไหมแหมแค่จักรแลแม่ยังลูก
โอ้โหแม่นะกลัวชิบหายเลย
โอเคไหม FC
โอเคเลยล่ะใครบอกตกนรกอะใครบอกโอเค
FC โอเค FC โอเค
FC โอเคนะลูก แหมเราก็อยู่กันมาแต่เด็กแค่จักรแล้แม่
โอ้โหสามเป้าแล้วกัน เอาชัวร์ไว้ก่อน
มาเป่ากับแม่แล้วกันลูกเป่ากับอุ้ยเป่ากันเองเป่ากันเอง
เออ
พี่กามิน
อ้าวจะจีบของไปแล้ว
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบชุบโอเค
Yeah.
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เย้
เฮ้ยสามเป้าดิ
โอเคหนึ่งเลยนะพี่แน็กหนึ่งยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อุ้ย
หนึ่งเท่า
ไม่อยากดมจักรแล้แม่เหรอลูก
เออดิใครจะอยากดมอ่ะ ตับ
ยางยิงยาวปากกระเป๋า ว้า อุ้ยดูดูดูยอดไปเย้เย้ ช่วยซื้อกันเยอะๆนะคะอยากทะลุเป้าด้วยอยากทะลุเป้าเมื่อวานนะคะ จะได้ดูงานคู่บ่อยๆนะ
นี่เขาบอกด้วย ซื้อเยอะนะคะ
ซื้อเยอะๆนะคะ
เออ
เย่เย่เย่
นี่ดู
บิวตีฟู
นี่เดี๋ยวแย่งงานทุกคนแล้วเนี่ย
มา
อีกแป๊บหนึ่งพูดเก่งแล้ว
เก่งมาก
สุดท้ายเหลือเป้าสุดท้าย
저도 이거 주는 거예요?
อ่ะอย่าจอยตึก
ให้เขาด้วยไหมคะ
ให้ค่ะ
ให้ทั้งหมดเลย
อยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย
ลืมเป้าสุดท้ายเปล่า
ยังเหลืออีกสองเป้าเลยเพราะเมื่อกี้เสมอ
เมื่อกี้เสมอเหรอ
ใช่
ผมชนะเลยเสมอ
โอเคโอเค
อ่ะมันต้องเป่าไงต่อวะ
อีกเป้าเดียวเป้าตัดสินเลย
ต้องวางแผนดีมากเพราะว่าเดี๋ยวได้ดมจักรแล้เจ๊ตับตาย
ยางยิงยาวปากกระเป้ายิงจุบ
เย้
ดมเลยดมเลย
ลูก ลูกอย่าทำหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวลูกต่อยต่อยลูกต่อย
คำหยาบมึงไม่ใช่แม่กู
ลูก ดมแป๊บเดียวนะ แม่อุตส่าห์โกนจักรแล้มา
แป๊บเดียวแม่งเหมือนทั้งปีแน่ๆเหมือน10 ปีอะ
ลูกแค่สูตรตรงนี้ก็พอเดี๋ยวแม่ฉีดจักรแล้ให้เอากินไหนพี่เอากินไหน ชี้เลย
ไม่สงสารเหรอสงสารเขาก็ได้แต่เขาเห็นภาพเลยที่ติดตา
ให้ลูกเห็นคนเดียวพอ เอากินไหนดีลูกชี้เลยค่ะ มา
ไอ้ตาผมเหงื่อเนี่ยเต็มตัวหมดเลย กูวิ่งหนีพอดี
เอากินไหนดีนะฉีดจักรแล้
ข้ามนี้ไปแบบฉีกเข้าแขนเนี่ยคนน่าจะอยากดูแบบฉีกเขา
อ่ะพิมพ์มาให้คนพิมพ์ดีกว่าว่าอยากดูแขนพี่กามีหรือว่าจักรแร้งามๆของเจ๊
진짜 다 좋아서 못
เอารอคนพิมพ์มา
กลิ่นหอมมากค่ะ เลือกไม่ถูกเลย
ว้าว
เฮ้ย
พิมพ์มาว่าอะไรอ่ะ
แขนมีแต่คนบอกว่าแขน
รอดเว้ย
เฮ้ยดูใกล้ดู
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ